ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเมื่อครั้งที่เราปล่อยในถังหมายเลขสามสิบนะครับท่านดูนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ แล้วเรามาตามดูว่าผลงานจะเป็นเช่นไรครับถ้าผลงานดีเดี๋ยวผมจะบอกสูตรอาหารครับว่าสูตรนี้ดี หรือไม่ดีครับถ้ามันโตปกติเหมือนสูตรอื่นผมก็จะแนะนำท่านเพื่อประหยัดนะครับเพราะส่วนนี้นั้นใช้ขี้เลื่อยน้อยมากนะครับ อันนี้ปล่อยประมาณ กลางพฤศจิกายนนะครับ มาแล้วครับท่าน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ จะมากจะน้อยนั้นบางครั้งมันขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของตัวเมียด้วยนะครับ แม่พันธุ์ด้วยนะครับ พร้อมกับสเปิร์มของตัวผู้เลยนะครับ แต่ตัวผู้ตัวนี้ผมผสมหลายคอกมากนะครับ แข็งแรงมากครับ กวางเก่งจะแข็งแรงครับสเปิร์มจะแข็งแรง มีด้วยกันหลายรุ่นเลยนะครับ หลายไซส์หลายรุ่น กวางขึ้น ขึ้นลงไข่หลายรอบนะครับ เดี๋ยวก็แยกขนาดเลี้ยงนะครับ ครับ มีหลายไซส์เลยนะครับ ตอนนี้เอ่อครั้งนี้ ผมก็ยังไม่แยกเพศนะครับยังมีตัวตายเลยนะครับ ที่ของตอนที่เราคุยดูมันนะครับเราจะไปโดนใส่มัน เนี่ยมันขาดนะครับ ขาดจากท่อนเมื่อกี้นะครับ เสียชีวิตไปแล้ว พ่อพันธุ์ตัวนี้ผม เอาผสมไปก่อนล่วงหน้าสองคอกแล้วนะครับ ใช้แม่พันธุ์ไปสองตัวแล้วนี่เป็นตัวที่สามนะครับ มีทั้งหมดสามคอกแล้วครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ ปีนี้ได้สามคอกแล้วครับชุดนี้
ปกติแล้วตัวผู้นี่ผสมพันธุ์นี่กี่คอกครับอาจารย์
ได้เรื่อยๆนะฮะถ้าหากว่าแข็งแรงพอ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะผมผสมไม่เยอะหน่อยครับส่วนมากตัวอื่นผมจะผสมไว้แค่คอกเดียวนะครับเพราะว่าปีนี้ผมผสมเยอะนะครับ หกสิบถังนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เลยว่า ตัวนี้ค่อนข้างจะ ผสมมาเยอะนะครับ เพราะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดี จริงๆไซส์ขนาดนี้แยกเพศได้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่แยกนะครับ ผมจะเลี้ยงให้น้ำหนักตัวถึงก่อนนะครับ คือวิธีการก็คือ หลังจากเราเปลี่ยนอาหารครั้งนี้ไปหนึ่งครั้งครั้งหน้าเมื่อกินอาหารหมดพอดีเลยครับที่จะแยกเพศได้ชัดเจนกว่านี้นะครับแยกเพศแล้วก็ชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับอีกประมาณเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนนี่ถือว่า ยังไม่เกินกว่าเหตุนะครับคือถ้าไม่ถึงหกเดือนน่ะ ยังเจริญได้ตัวขาวอยู่นะครับ อย่าเพิ่งชั่งตอนนี้นะครับ แล้วแยกเพศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเพราะตัวเล็กเห็นไหมครับบางตัวก็แยกไม่ได้นะครับ หรือบางตัวตัวใหญ่แต่ตัวยังขาวนะครับ ถ้าเราดึงมันจะงอตัวนะครับจะงอตัวแล้วแล้วเราดึงเขาจะเจ็บนะครับ นะครับถ้าเห็นก็เห็นไม่ชัดเจนจะเบลอนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนกันแล้วนะครับ นับจำนวนแยกถังกันละ
ตอนนี้เรากำลังจะแบ่งขนาดมันใช่ไหมครับ
ครับจะแยกออกเป็นขนาด ซึ่ง ซึ่งขนาดตัวโตก็จะใส่ถังละ ไม่เกินสิบตัวนะครับ ดูนะครับ นี่เส้นศูนย์กลาง ปากกานี้ด้ามนี้เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วถึงเซนนะครับ นี่ก็ขนาดเกือบสองเซนแล้วนะครับ แล้วขนาดของเหรียญครับเวลาเขางอตัวครับ นะครับ นะครับ ไซส์นี้ผมจะ เอาใส่ถังละ ถังละนะครับถังละประมาณสิบถึงสิบสองตัวนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองใส่สิบสองตัวนะครับ ใส่สิบสองตัว นะครับ ไซส์ใหญ่ก็จะใส่ สิบตัวถึงสิบสองตัวเหมือนกันครับบางครั้งว่ามีสิบก็ใส่สิบนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ นะครับ มันจะใกล้เคียงนะครับ สิบตัวนะครับเดี๋ยวผมจะนี่ก็จะเป็นไซส์ที่โหลดเล็กลงมาอีกนะครับ นี่ก็จะโหลดเล็กลงมาอีกนิดนึงครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับตัวนี้มันก็คนละรุ่นแล้วนะครับดูครับ นะครับ ไซส์นี้อาจจะใส่สิบสองถึงสิบห้าตัวนะครับ มีทั้งหมดสี่ไซส์นะครับ ซึ่งเราจะเลี้ยงไว้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูการเจริญเติบโตกัน ว่าเป็นยังไง ให้ท่านติดตามดูนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเขียนสามสิบหนึ่งสามสิบสอง
ไม่เป็นไรครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ
เอออาจารย์ครับไอตัวที่เป็นขนนี่มันมันคืออะไรครับ
มันยังไม่แก่ครับ
อ๋อยังไม่แก่
สิบเอ็ดสิบสอง มันยังเป็นตัวอ่อนอยู่นะครับขนตัวนี้มันเหมือนอ่า สิ่งที่ป้องกันตัวมันเองนะครับ เวลาไปโดนใส่น้ำใส่อะไรเห็นไหมครับเวลาลุยไปขนก็เป็นตัวดันนะครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ผมใส่ไปสิบห้าตัวก็แล้วครับสิบสาม สิบสี่สิบห้า เดี๋ยวนี้ชุดนี้อาจจะเอารวมกันหมดเลยก็ได้นะครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เพราะตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก ประมาณยี่สิบตัวนะครับ
อ๋อสิบเก้ายี่สิบยี่สิบพอดีเลยครับ
หนึ่งเซนนะครับผมเอาใส่ยี่สิบตัวเลย
เราเอาใส่รอบนี้แล้วเราต้อง เปลี่ยนอาหารอีกรอบหรือเปล่าครับ
ต้องเปลี่ยนเลยครับถ้าเปลี่ยนอีกรอบเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับว่าไซส์จะเท่ากันไหม จะทันกันไหมนะครับนี่ไข่กันด้วยกันสามรุ่นนะครับ
อีกรอบหนึ่งก็ประมาณสองเดือนนะครับอาจารย์
ครับ ประมาณเที่ยงครึ่งถึงสองเดือน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพราะว่าเราจะดูได้รู้จากที่ปริมาณที่ใส่ลงไป ไม่ต้องไปใส่ทับก็ได้นะครับจำนวน เราดูเลยว่าไซส์ไหนไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์เล็กก็คือจำนวนมันจะเยอะนะครับ มันไม่แย่งพื้นที่กันครับ สำหรับชุดนี้ผมเอาไว้หลังบ้านนะครับผมจะเอาไว้ที่หน้าบ้านนี่แหละครับ กันลืมครับกันลืม ทำไมถึงต้องเขาเขาถามว่าทำไมถึงรีบเปลี่ยนทั้งทั้งที่ตัวหนอนยังเล็กอยู่นะครับผมบอกก่อนว่า หน้าดินของเรานั้นจนถึงในหรือดินเพาะนั้นมีเศษมูลของ ตัวด้วงกว่างนะครับซึ่งตัวนี้ จะมียูเรียค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะการกัดตามลำตัวหรือทำให้เชื้อราขึ้นได้นะครับโรคจุดขาวก็เกิดจากตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับกำกับวันที่ด้วยจะได้รู้วันนะครับ และจดไว้ด้วยนะครับว่าเราเพาะวันไหน สำคัญที่สุดครับถ้าไม่จดวันเพาะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่รู้จากอายุเขานะครับ นี่หมายเลขสามสิบนะครับ สามสิบ สิบเจ็ด เดือนสอง หกสี่นะครับ สามสิบ สิบเจ็ด เดือนสอง หกสี่ ครับ เสร็จแล้วผมก็จะบอกท่านว่าสูตรที่ผมใช้คือสูตรอะไรนะครับสำหรับดินเพาะกวางชุดนี้ ผมใช้ ขี้เลื่อย สี่กระสอบ หมักกับแป้งสาลีครับ พร้อมกับราดกากน้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งบัวนะครับ แล้วหมักไว้สองเดือนนะครับ แล้วสำหรับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ใบฉำฉาขุ นะครับซึ่งเป็นใบฉำฉาหมักผมใช้ใบฉำฉา สี่ส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนครับ นะครับแล้วผมเอามาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ สองสูตรนี้นะครับเอามาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนำมาเพาะก็ค่อนข้างจะเจริญได้ดีนะครับซึ่งประหยัดขี้เลื่อยนะครับถ้าหากขี้เลื่อยหายากท่านก็หมักใบฉำฉาไว้หนึ่งต่อสี่นะครับใช้ขี้วัวหนึ่งส่วน ใบฉำฉาสี่ส่วน หมักทิ้งไว้ประมาณสัก สองสาม เดือนให้ใบฉำฉาผุนะครับ เสร็จแล้วก็หมักเอา ตัวขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยสี่สี่กระสอบนะครับหรือสี่ส่วนนะครับสี่กระสอบหรือประมาณร้อยกิโลต่อแป้งสาลี หนึ่งกิโลครับ ผสมกันเข้าไปเสร็จแล้วก็หมักไว้ต่างหากถึงเวลาจะใช้ค่อยนำมาผสมกันถ้ามีกากน้ำตาลนะครับขี้เลื่อยก็ผสมกากน้ำตาลต่อหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งบัวครับราดไว้นะครับเพื่อจะช่วยในการเป็นอาหารจุลินทรีย์นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้ประหยัดครับประหยัดขี้เลื่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวรอพบกันอีกประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนข้างหน้าครับสวัสดีครับ